ดีค่ะวันนี้นะคะจะมากินแฮมกับชีสกันนะคะ เนื่องจากว่าเราเห็นคนอื่นเขากินกันแล้วมันน่ากินมากเลย เราเลยจะมากินบ้าง นี่อุปกรณ์นะคะ ก็มีแฮมมีชีสแล้วก็มีน้ำผึ้งนั่นเอง มาแกะกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง อันนี้นะคะเราใช้แฮมจากสเปนนะคะ ทุกอย่างซื้อที่ Aldi ว้าว แฮมมาแล้วก็จะมาแกะชีสกันนะคะ ชีสแล้ว แล้วเราก็จะเอาชีสมากินกับแฮม ชีสอร่อยนะไม่เค็มมาก ถูกมากชีสก้อนนั้นอะแค่ไม่ถึงหนึ่งปอนด์ทั้งกล่อง กินกับแฮม ห่อห่อห่อ มันก็จะเค็มๆส่วนชีสก็จะมันๆรสชาติก็จะแบบมีความเค็มๆมันๆคำที่สองเพิ่มน้ำผึ้งมาตัดความเค็ม อืม เฮ้ยมันต้องกินกับน้ำผึ้งด้วย อร่อยมาก